อ่าครับกล้องทีก็เก้าศูนย์นะครับ อันนี้ตอนกลางคืนนะครับ ชัดมากนะครับ
อ่าก็สวัสดีครับพบกับช่องช่างท๊อปโมดิฟายนะครับ นี่เรามาติดกล้องนะครับ ติดกล้อง คือตัว ที ยู เก้าสิบ นะครับ ตัวนี้จะเป็นดูผ่าน Wi-Fi ไม่ได้นะครับ จะเป็นจอสี่นิ้วนะครับ อ่าโอเคครับ นี่ก็มาถึงที่นะครับ อ่ารถ อ่า MG ครับ MG อ่าก่อนทำงานนะครับ วันนี้ก็ทำงานเหมือนกันนะก่อนเข้างานกะดึกนะครับ ก็มาติดกล้องนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาเจ้าของรถแล้วก็ไปดูรถกันเลยครับ อ่าครับ ก็เป็นรถ MG นะครับ MG เราติดได้ทุกรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นจอสี่นิ้วจอสามนิ้ว แล้วแต่ ว่าจะเลือกเอาตัวไหนนะครับ นี่เป็น ที เก้าสิบ ครับเขาเอาจอสี่นิ้วครับ ที เก้าสิบ สี่ อ่านี่ครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะครับ ก็ขันตัวนี้ใส่นะครับ อ่า อันนี้มี option เสริมสองแบบนะครับ คือติด ติดจุ๊บกระจกแล้วก็มีแบบจุ๊บ สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็ตัวรัดหูกระจกนะครับ มีเลือกสามแบบนะ แต่ตัวนี้ฟรีครับ จุ๊บกระจก แต่ว่าก็แน่นดีนะครับ ตัวนี้นะ อ่าโอเคครับ
อ่านี่ก็เราก็เดินสายนะครับ ติดกล้องก่อนนะครับ ติดกล้องยึดกล้องนะครับ แล้วก็เดินสาย ขึ้นไปบนข้างบนนะครับ ยัดซ่อนสายนะครับอ่า นี่ผมรีให้ดูเร็วๆหน่อยนะครับ เดินสายมาข้างหลังนะข้างลงข้างนะครับ เข้าไปหาที่จุดบุหรี่นะครับ วิธีสอนเล่นก็จะอยู่ในนาทีที่สี่ที่ห้าขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็มี ตอนติดตั้งนะครับเดินสายเก็บสายนะครับ อันนี้เราเก็บให้เนียบนะครับ รัดเชฟบันทายให้ทุกเส้นนะครับ สายไฟนะ
นี่ครับด้านหลังนะ ด้านหลังเราก็ใส่ตรงนี้นะครับ ดูด้านหลัง
อ่านี่ครับก็ด้านหลังนะครับ แล้วก็ติดกล้องนะครับอ่า ติดกล้องวัดระยะดูนะครับ ตอนปิดประตูไม่ให้มันชนนะครับอ่า เราก็จะส่องให้มันเห็นด้านหลังด้านตูดรถนะครับ ตัวนี้นะด้านในนะ เพราะคันนี้มีกล้องถอยแล้วเราไม่จำเป็นต้องเอามาติดข้างนอกนะครับ
ก็เสร็จแล้วนะครับ ได้เหงื่อซกหน่อยนะ <laughs> ร้อนครับร้อน ก็เดี๋ยวมาพาดูนะครับว่าตรงไหนติดอะไรในเดือนสายยังไงนะครับโอเคครับมันก็เรียบร้อยนะครับเนี่ย กดกุญแจหนึ่งครั้งปุ๊บกล้องก็จะติดเลยนะครับ อ่าสตาร์ทปุ๊บคือกล้องติดใช้งานได้เลยนะครับ ออกกล้องหน้ากล้องหลังเลยครับ ครับ หน้าดูคมชัดนะ ก็สายไฟแล้วก็เก็บมาตรงนี้นะครับ
สะดวกสบาย
เก็บตามขอบเลยนะครับ ไม่เห็นไม่เห็นสายไฟเลยครับ สายไฟคือเก็บเนียบเลย ไม่เห็นสายโผล่เลยนะไหม กล้องหลังเราติดในนั้นนะครับกล้องหลังนะ คือให้มันบันทึกให้มันบันทึกด้านหลังนะครับ ให้มันส่องมาเห็นท้ายเรานะครับ ปิดประตูลงนะครับ ไป อ่าก็ อ่า ก็ MG ครับอันนี้ติดได้ทุกรุ่นครับจอสี่นิ้วสามนิ้วนะครับอันนี้สามารถเปิดไฟหน้าจอด้วยนะครับ หน้ากล้องสามารถเปิดไฟได้นะครับ ไฟตัวนี้เปิดปิดได้นะ ถ้าเราไม่อยากเปิดเราก็ปิดไว้ก็ได้ ก็เก็บเนี้ยทุกจุดครับ ไม่มีสายไฟโผล่เลย เชียร์ครับ ก็สนใจก็อย่าลืมติดต่อสอบถามนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับ เวลาเราดับใช่ไหม ปุ๊บมันดับปุ๊บกล้องก็จะดับ อ่ะนี่ก็จะดับไปเลย เวลาเราสตาร์ทรถจะไปไหนปุ๊บกดขึ้นมาปุ๊บนะมันก็จะติดเลย
อืม
อ่ากดสตาร์ทรถมันก็ติดเองเลยแล้วมันก็จะบันทึกเองเลย ที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันใช่
ไม่ไม่ต้องไปทำอะไรมันใช่ไหม
ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย ก็จะบันทึกเองเลยเนี่ย ไม่ต้องไปทำอะไรมันเลย สตาร์ทรถ ก็จะตึ้งขึ้นมาแล้วก็ สามนาทีอะพี่ จอมันจะดับไป
อืม
สามนาทีนะจอจะดับไป แต่ว่าไฟตัวนี้มันจะโชว์
อืม
อ่า ฉี่ไปสักพักปุ๊บมันจะมีแค่สีน้ำเงินทีเนี้ยไฟตัวเนี้ยขึ้นมา
อืม
สามนาทีมันจะดับไปถ้าพี่อยากดูเอ้ยมันบันทึกหรือเปล่าพี่ก็กดตัวนี้ปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้วสามนาทีก็จะดับไปอีก
อืม
ไฟข้างหน้าเนี่ยก็เปิดปิดได้มันจะมีไฟหน้ากล้องนะ
อืม
ถ้าพี่จะไปปิดนะพี่กดโอเคตรงนี้ใช่ไหม
เออ
โอเคปุ๊บอันนี้ให้มันหยุด
อืม
สีขาวแล้วก็นี่เมนู อ่าแล้วก็มาตัวนี้
อืม
เลื่อนตัวนี้นะหนึ่ง สอง อ่าเนี่ย อ่ะอันที่สี่ไฟ แอล อี ดี กดโอเคเข้าไป ปุ๊บเนี่ยเปิดปิดเนี่ยพี่อยากปิดพี่ก็กดตัวนี้ปิดโอเค อยากเปิด ก็โอเคเปิดอ่า ก็กดออกก็ปุ๊บเนี่ย ออก แล้วก็กดโอเคจีน
กล้องนี่มาจากไหน จีนมันมีภาษาจีนด้วยท่านนี้
ใช่ น่าจะมีนะลองดูไหมนะ
อ่ะ ลองดูดิ ตั้งค่า
กดโอเคอ่าให้มันเป็นสีขาวปุ๊บ ปุ๊บเลื่อนมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนภาษาให้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ไงภาษา
อืม อ่า
โอเค
เนี่ยโอ้ย
เนี่ยจีนใช่ไหมอ่าพอได้ภาษาจีนได้ฮะ
<laughs>
ภาษาจีนเนาะ
อ่าโอเคอันนี้แหละ
เดี๋ยวผมอ่านไม่ออกด้วยนะ
เอ้ย
อ่าเนี่ยไหมจีนอ่าแล้วก็เมนูปุ๊บ
อ่า
ถ้ากดออกจากเมนูปุ๊บอย่าลืมกดโอเคให้มันขึ้นสีแดงปุ๊บคือบันทึก
อืม อืม
อ่า
โอเคแล้ว
โอเคสามนาทีมันก็จะดับไปถ้าเราดับรถปุ๊บมันก็จะดับไปเลยแรกๆมันจะเป็นสีแดงนะสตาร์ทแรกๆขี่ไปสักพักมันจะเป็นสีน้ำเงินคือมันเต็มแล้วอ่า
อืม สีน้ำเงิน
แล้วก็
แค่ แค่เราเปิดไว้เปิดล้อไว้มันจะถ้าเราสตาร์ทรถแล้วก็มันมันจะเปิด auto เลยใช่ไหม
ใช่แล้วถ้าเรา
ถ้ามันหน้าจอมันหลับแล้วมันก็จะสายไว้ auto เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ บันทึกเหมือนเดิมแต่ถ้าพี่ไม่ไม่เอ้ยอยากรู้บันทึกหรือเปล่าจริงหรือเปล่ากดตัวนี้มันก็จะขึ้นจอนี้มาสามนาทีก็จะดับไป แล้วพี่ดับรถใช่ไหมจอดรถอยู่ดีๆเนี่ยดับรถมีคนมาชนปุ๊บ กล้องจะบันทึกขึ้นมาเองเลย
อืม
อ่า แล้วก็มันจะดับไปบันทึกขึ้นมาตอนเหตุการณ์อ่าเมื่อจะล็อกไฟเลย
อืม
อ่าแค่นี้ถ้าพี่ปิดไฟหน้าก็ปิดได้เปิดปิดได้แต่ถ้าเปิดไฟหน้าตอนคืนก็สว่างชัดขึ้นเห็นไหมขนาดนี้เปิดไฟหน้านะก็ชัดเนี่ยนี่ก็วันที่วันเดือนปีตามนี้เลย
ไอ้ ตัวนี้
กดโอเคก่อนถ้าจะเข้าเมนูโอเค
โอเค
กดเมนู ตัวล่างสุดตัวล่างอันนี้ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
ใช่อันนี้ล่างสุดอ่า อ่านี่ก็เลื่อนอ่าเลื่อนตัวนี้แหละอ่าใช่
เลื่อนตัวนี้ใช่ไหม
อ่าก็ไปเรื่อยเรื่อยเลย
นี่ โอเค
อ่าโอเคเนี่ยอันนี้ก็ปิดใช่ไหม
นี่กอมปี้
อ่า
เนี่ย
ไม่ต้องกดเลื่อนนี่
ต้องกดเลื่อนเหรอ
ใช่ไม่ใช่จอสัมผัสอ่าก็โอเค
อ๋อโอเค
อ่ามันก็จะปิดอ่าไฟไม่ออกแล้วไฟข้างหน้าไม่ออกแล้วไม่มีแล้ว
เรา เอาถ้ากดตัวนี้ใช่ไหม
อ่า กดโอเคถ้าจะเข้าไปเปิดโอเค
อ่า ไม่ไม่ไม่เปิดละ
ไม่เปิดแล้วก็กดอ่ากดตัวนี้
กดตัวนี้ใช่ไหม
โออีกจนมันออกอ่ะกดอีก อ่าแล้วก็โอเค
อ่าแล้วก็เนี่ยโอเค
อ่าให้เป็นสีแดงก็จะบันทึก
อืม
ทีนี้ไปดูรูปไปดูวิดีโอที่เราบันทึกไว้กดโอเคอีก โอเค ปึ๊บกดตัวนี้บนสุดเลยอ่ามันหยุดได้เห็นไหมสีแดงไม่บันทึกแล้ว อ่านี่ นี่คือวิดีโอแล้วกดโอเคดู โอเค อ่ามีเสียงมีภาพ เสียงเร่งได้เลยนะเสียงเร่งเสียงในคลิปได้แล้วกดจุดก็กดโอเคมันหยุดนะ
ถ้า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 เราเปิดกล้องเปิดเปิดไฟไว้ตลอดได้ไหม
ได้พี่ได้
มันไม่
ไม่มีปัญหาเปิดได้ตลอด
ไม่มีปัญหาใช่ไหม อืม
ไม่มีปัญหาไปกดโอเคอ่ากดเมนูก็ได้ กดโอเคปุ๊บให้มันหยุดแล้วก็เมนูเหมือนเดิม นี่เป็นกล้องหน้ากดไปอีกกล้องหลังอ่ะกล้องหลังถ้าจะดูกดโอเคเข้าไปอีก กล้องหลัง เวลามันจะตรงกันเลยนะ หน้าเวลาทุ่มหนึ่งหลังก็ตรงทุ่มหนึ่งเหมือนกันเลย
อืม
อ่ากดโอเคปุ๊บ เมนูไปอีก เป็นรูปถ่ายพี่ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย อ่า อ่าก็ออกมาปุ๊บแล้วกดโอเคให้มันบันทึก อ่าแค่นี้ นี่ก็เสร็จเลยสามนาทีหน้าจอจะพักดับปุ๊บไป แล้วไฟมันจะขึ้นเหมือนเดิม
อืม
มันบันทึกอยู่ อ่า
โอเค
มีอะไรก็โทรหาผมเลย
ส่งบัญชีมาให้เมียอุ้งให้
โอเค
<laughs>
ดับรถปุ๊บมันก็จะดับไป โอเคครับเดี๋ยวอย่าลืมติดต่อสอบถามได้ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเสร็จแล้วครับกล้องหน้าหลังครับ จอสี่นิ้วครับ ที เก้าสิบ ครับติดตั้งถึงที่นะครับ
อ่านะครับกล้องตัวนี้นะครับชัดมากนะครับมีอินฟราเรดในตัวนะครับ อ่านี่ผมก็เอารถของรถกระบะมาเทียบนะครับนี่ครับเห็นไหมรถของรถกระบะนะครับ อ่าดูภาพนี้นะครับอ่าซ้ายมือคือในกล้องนะขวามือคือภาพจริงครับภาพจริงมืดนะครับอ่าซ้ายมือแล้วนี่สว่างนะครับอ่า ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ก็ไปหาถึงที่นะครับขอบคุณครับ